ใครที่บอกว่าการเที่ยวกับแอมเวย์โอ๊ยมาเองก็มาได้ใช่ครับ มาเองก็มาได้แต่อีเวนต์แบบนี้ไม่มีก็กินข้าวหน้าพีระมิดเราก็กินข้าวในวิหารในเขาปิดชาวบ้านชาวช่องถูกไล่กลับบ้านหมดแล้วเรามาจัดงานกินข้าวที่นี่คืออะไร เช้านี้อากาศเย็นพอสมควรเลยนะครับ นี่แขนเราเราใส่แขนสั้นมาด้วยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางวันมันจะร้อน เดี๋ยวเรากำลังจะมากินข้าวนะครับ ข้าวเขาก็จะอยู่บริเวณสระน้ำนะฮะที่นี่ไม่ใช่แค่ฝุ่นนะฮะแต่เราจะได้กลิ่นควันจากการเผาไหม้ตลอดเวลาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็น station ข้าวต้มที่บริษัทแอมเวย์เอามาให้เรานะครับ มาจากเมืองไทยเลยนะฮะก็สามารถตักข้าวต้มได้นะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไข่ ไข่ต้ม นี่คือในส่วนของ station พวกคอนเฟลกขนมต่างๆนะฮะ ส่วนของน้ำ infused water แล้วก็เป็นในส่วนของ cold cut แล้วก็ชีสเนี่ยฮะก็จะเป็น dressing ต่างๆ ตรงนี้ ที่นี่มีซอสด้วย ในส่วนของสลัดนะฮะ แล้วก็รังผึ้งเขาจะมาเป็นแบบนี้เลย นี่คือในส่วนของนมและคอนเฟลกถั่ว เอ่อ มันฝรั่ง นี่เขาเขียนว่า cream of oat แล้วก็นี่จะเป็นแพนเค้ก
โอ๊ตเหรอคะ
มะเขือเทศ ด้านบนเป็นชีส นี่จะเป็น scrambled egg นี่จะเป็น station ไข่นะฮะ แล้วก็ station แพนเค้กเบคอนเนื้อ chicken sausage beef sausage จะเป็น Egyptian Belela ไม่แน่ใจว่าคืออะไร นี่จะเป็นส่วนของขนมปังแล้วก็ขนมอบต่างๆนะครับ station ครัวซองแล้วก็ขนมอบที่เหลือเท้าเนี่ยฮะ แล้วก็ข้าวต้ม เดี๋ยว ข้าวต้มนะ ดูแบบ นี่คือนี่คือโจ๊กมากกว่านะฮะ อืม กินกับ มันคือปลาเค็มทอดใช่ไหมอืม แล้วก็ผักดอง นี่ scrambled egg นอกนั้นจะคล้ายๆเดิม
ในส่วนของสุสานนะครับที่เป็นสลัมเล็กๆที่มันบอกนะครับผมเนี่ยที่หลบแดดของเราจะมีอยู่แค่นั้น
นี่ครับ เมื่อวานที่เราไปที่วิหารของคานักนะครับ วันนี้เราข้ามแม่น้ำไนล์แล้วเรามาอยู่กันที่นี่ครับ You are here อยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพอดูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะไปที่ The Valley of the King นะฮะเดี๋ยวอันนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน นี่ฮะ ความอลังการ ตอนนี้ข้างหลังเราคือวิหารฮับเซปซุสนะครับ นี่เป็นหอเทพอมุนรา
เขา offer จะเอากล้องไปถ่าย
นี่คือรูปของฮับเซซุสฮับเซปซุสที่กำลังให้อาหารวัวอยู่ ใครที่มาเที่ยววิหารฮับเซปซุสนะฮะ ร้านคาเฟ่ที่อยู่ตรงนี้ค่าเข้าห้องน้ำคนละสิบไม่ใช่สิบดอลนะสิบปอนด์อียิปต์นะครับ แต่ว่าถ้าให้เกินนั้นเขาไม่ทอนนะ เมื่อกี้เราไม่ต้องจ่ายเพราะว่าแอมเวย์จ่ายให้เรียบร้อยแล้ว เข้ากี่คนก็คือจ่ายให้นะครับ ฮับเซซุสเนี่ยเป็นฟาโรห์ที่จริงๆเนี่ยเป็นผู้หญิง แต่ว่ามีเคราปลอม ฟาโรห์ทุกองค์เนี่ยจะต้องมีเครา เขาค้นพบจากการที่ตอนไปขุดเจอเนี่ย ปรากฏว่าใส่เคราปลอมนะฮะก็เลยรู้ เมื่อกี้ซื้อเสื้อสองตัว เราได้รู้แล้วว่าให้ไกด์ซื้อให้ ง่ายสุดตอนแรกตัว สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ต่อไปต่อมา เหลือตัว สองร้อย หายไปเยอะเลยหายไป สามร้อย
เทคนิคก็คือยืนยันในราคาที่เราจะเอา แล้วก็จะเดินออกจากร้านเลย
เออเอาเอาเสื้อแบบยัดใส่มือคืนเขาแล้วก็เดินออก
ใช่
เขาก็จะยัดใส่มือเราแล้วก็บอกโอเคครับราคานั้น
ใช่อย่างนั้นแหละ
อ่ะฮะ
number one
สุด แล้ว feel เดินผ่านนะ เหมือนเราอยู่ในตลาดประมูลนะ ตลาดปลาซึกิจิอะไรเงี้ยแล้วก็แบบวัดอะไรวัดอะไรทุทุทุ <laughs> แบบ feel เออสนุกดีเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องเก็บทรัพย์สินดีๆ แล้วก็ด้านบนในวิหารเม คือเข้าไปมันจะเป็น chamber ที่แบบสุดแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็มีเชือกกั้น แล้วเขาก็จะมีเหมือนจับเจ้าหน้าที่อ่ะเอามือถือไปถ่าย เออจะถ่ายข้างใน chamber ให้เสร็จแล้วก็ถ่ายเมย์ด้วยนะ ถ่ายเมย์กับเออ chamber เป็นตรงวิหารเทพราเนี่ย ถ่ายเสร็จปุ๊บยื่นมือถือคืนเมย์ แล้วบอก something for me <laughs> something for me give money ประมาณนั้น สิ่งที่เมย์ทำคือ thank you แล้วหยิบมือถือกลับมา มึนใส่เมย์ก็มึนกลับ นี่คือคนที่สุดยอดมาก เมย์บอกว่าถ้าครั้งหน้าเจออีก เมย์ให้ mini heart ชวิงแต่เนี้ยคือคือมันทำได้เพราะว่าเขาอยู่ในเชือกเขาหนีเราไปไหนไม่ได้ไงมันไม่เหมือนวันนั้นที่แบบเขาสามารถเอามือถือแล้ววิ่งไปไหนก็ได้ มันไม่รู้ไง
เราประเมินสถานการณ์แล้วเราเราเป็นต่ออยู่
เออ แล้วชั้นสองเออ อันนั้นคือเมื่อกี้คือเขาถูกขัง
เออ
ชั้นสองดรปุ๊มาเล่าให้ฟัง
อ่า
มันจะมีเป็นห้องของ queen ที่เป็นเชือกกั้นเขาเอาเชือกออก โอเค I get you in <laughs> ไม่ไว้ใจดรปุ๊ไม่เข้า แต่ว่าคือเดานะ คือเข้าอ่ะได้ แต่ถ้าออกน่าจะเสียตังค์
อืม
ดังนั้นเอ่อ there's no free lunch นะฮะ ไม่มีอะไรฟรีได้มาฟรีๆครับที่นี่
สิ่งที่ต้องระวังที่นี่คือเจ้าหน้าที่ค่ะ ไปค่ะ
ถูกต้องไป เรากำลังมาที่หุบผากษัตริย์นะครับ หรือ Valley of the King นี่คือทางเข้า ตั๋วหนึ่งใบจะสามารถเข้าได้สามสุสาน ดังนั้นเข้าเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งตั๋ว
ดูดิเนี่ยนั้นลงไปลึกกว่าเห็นนั้นนะป่ะ
นึกถึง Resident Evil
เนี่ย ที่ tomb ทั้งหมดที่มีทั้งหมดทั้งหลาย tomb อะก็คืออย่างเงี้ย
โหคนสมัยก่อนมันสุดยอดอะ
ใครใต้หลังสุดนี่ตรงฝั่งเก้า ทูตันคาเมคุงสิบสองอ่ะ
โห
มองเห็นเลขด้วยเหรอ เลขอยู่ไหน
นี่นี่ไงเลข
นี่เขาจะบอกไว้ด้วยว่าเลขอะไรคือของใคร เลขหกสิบสองคือของตูตันคามุน แค่แผนผังก็อลังการงานสร้างแล้วฮะ คือจริงๆนะเห็นจากแผนผังเมื่อกี้แล้วอะแต่ว่าอันนี้คือ area ที่กว้างใหญ่มากๆครับ ต้องนั่งรถกอล์ฟเข้าไปแบบโหอย่างไกล พอตีดบัตรเข้าผ่านประตูมา สิ่งแรกที่ได้กลิ่นคือเป็นกลิ่นเหมือนธูปหอม อารมณ์แบบนึกว่ากำลังมามูอยู่ที่ฮ่องกง นี่คือแผนที่นะครับ ตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาแล้วอยู่ตรงนี้ แล้วโอ้โหแบบเข้าไปได้ลึกมาก นี่คือความยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูด้านเนี้ย ดูดิ มันคือพื้นที่ที่กว้างมากๆ เราเข้าไปดูของ King Ramesses ที่ เก้า ก่อนนะครับ สภาพแต่ละอย่างยังค่อนข้างสมบูรณ์มาก ๆ เลยนะครับ ลองดูนะฮะมีสี มีการแกะสลักอยู่แบบ เยอะมากทั้งสองข้างข้างฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นเฮียโรกลิฟิก อยู่ๆก็ขนลุกขึ้นมาฮะ เพราะนี่คือความสุดยอดของที่นี่มากๆ และนี่คือความอลังการ ดูดิเขาใช้สีอะไรอ่ะ ที่มันอยู่มาหลายพันปีอ่ะ ดูดิ สิ่งที่รอ step ตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะ ถ่ายรูปจ้า สิ่งที่ดูตรงนั้นคือหลุมจ้า คือก็นี่คือสุสานนะเนาะ ดังนั้นนั่นก็คือหลุมที่ขุดทั้งโลงทั้งพระศพฟาโรห์มัมมี่ขึ้นไปแสดงที่พิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว
นี่
โอ้โหเขาจะมีตั๋วที่ include ในการดูอยู่แล้วนะครับ ตอนที่เราเข้ามาเนี่ย แต่ว่าจะมีหลุมที่เสียตังค์เพิ่มก็คือเป็นหลุมของเซติที่หนึ่งนะครับ เซติ the first นะครับ โอ้โห เมพันแปดเซตินี่คนละค่าเข้าคนละพันแปด
สองพันเลยสองพันบาท
เออ เสียเพิ่ม อ่ะ เดี๋ยว ตูตันคามุนเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อย
ใช่ไหม ห้าร้อยทำไมต่างกันเยอะขนาดนี้
เออมันเซติโหดกว่า เอางั้นไปเซติก่อนไป ไปเซติก่อน
แพงจัดเลย
เข้าของแพงก่อน เป็นเงินไทยประมาณ สองพัน กว่าบาท นี่คือราคาตั๋วเข้าดิสนีย์แลนด์นะฮะ เนี่ยฮะ อ๋อจะไปแบบ
แล้วก็เหลือตุตัน
นะ อันนี้คนลงฮะ คนลงแทโน่พันแปดเนี่ย
อ๋อก็มันพันแปดมันต้อง
เออ มาถึงก็เดินลง โอ้ยปวดขาตั้งแต่พีระมิดแล้วนะฮะ เข้ามาอย่างนี้
หลุมที่
อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันแปดร้อย
ตรงนี้ เรามาก็มาสวยเรามา
โอ้ โห คือสูง โอ้ย ในนี้มี chamber อีกนะฮะ chamber คือความเป็นห้องแบบเนี้ย โห สมบูรณ์มากอะทุกคน คือคิดถูกที่มาที่นี่มากๆอะ คือเราได้มาดูที่ที่อะไรแบบเนี้ย เมื่อวานเราคุยกับพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์โลกที่เก่าแก่ที่สุดที่สามารถมนุษย์ที่มนุษย์สามารถท่องเที่ยวได้แบบง่ายอยู่อะนะครับ โหขนลุกอะ นี่เป็นอีกหนึ่ง chamber อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ภาพเขียนด้วย ไฟอาจจะเป็นแบบนี้สักนิดนึงนะ คือเรา จงใจใช้ หกสิบ เฟรมเพื่อความ smooth และยังคงมีทางลงอีกนะครับ อันนี้คือแบบนูนสูง ใช่ไหม เขาเรียกว่านูนสูงไหม คือแบบเป็นนูนขึ้นมา โอ้โหนี่แกะยากกว่าอีกนะทุกคน ดิ โห ดูดิ มีเทพอนูบิสที่กำลังทำอะไรอ่ะ กับ ฟาโรห์เหรอ คือแบบ โห สุดมากๆ แต่เสียดายบางท่อนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึง หายไป แล้วก็แบบนูนออกมาด้วยอาจจะเป็นการแคร็กแตก ออกเพดานเนาะมีเหมือนแบบสัญลักษณ์อะไรด้วยเห็นปะ คือมันต้องมีความหมายอะไรบางอย่างแน่ๆเลย
ยังชัด
ใช่สียังแบบชัดมากอะตอนนี้อากาศข้างในนี้เริ่มร้อน คือ detail และ รายละเอียด คือเยอะมากอะครับ เดี๋ยวมีลูกตาดำนะ มีอยู่มาได้แบบ กี่พันปีอะนี่คือแบบ โห สุดจริงๆอะคือไม่รู้นะ เราไม่แน่ใจว่าดูผ่านจอหรือ YouTube เนี่ย จะอินมากเท่ากับเราไหม แต่ว่า เราอินน่ะ ดูดิ ต่อไปเราจะมาที่หลุมของตูตันคามุนนะฮะ พอห้าร้อยนี่คนเยอะหน่อยนะ เนี่ยฮะ ทางลงไปที่ตูตันคามุนเขาจะจำกัดจำนวนคนเข้าด้วยนะฮะที่นี่ เนี่ยฮะ แล้วศพยังอยู่ และถูกเก็บรักษาไว้ที่นี่อยู่เลย นี่คือ body นะฮะ อยู่ที่นี่เลย คือเป็น tomb ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ แต่ว่ายังคง detail และความสวยงาม ให้ดู detail ของโลงนะฮะ ยังมีการแกะสลัก เราใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากนี่คือความสูงเท่าเราเลยนะ เราได้ดูทั้งหมด สาม สุสานเนาะ
อืม
หนึ่งอันที่เป็น general สำหรับตั๋วผ่านทั้งหมด จริงๆ ตั๋ว general เนี่ยสามารถดูได้ทั้งหมด สาม สุสาน สาม tomb ด้วยกัน แต่ว่าเราได้อภินันทนาการตั๋วราคา พันแปดร้อย นะฮะ กับตั๋ว พันห้าร้อย เข้ามาก็เลยไปใช้เวลากับตรงนั้น ถือว่าเป็น experience หรือเป็นประสบการณ์ที่แบบดีเนาะ
สวยมาก
คือถ้าสักครั้งมันต้องมาเนี่ย แล้วเอาพูดตรงๆ อียิปต์เราคงไม่ได้มาบ่อยๆอ่ะ
อืม
ถ้ามาอีกครั้งก็คง ถ้ามีลูกก็คงลูกโตแล้วอะ มันไม่มีเหตุผลที่จะมาบ่อย มันไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก แต่ว่ามันคือที่ที่ครั้งหนึ่งแบบ ถ้ามาแล้วมันก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะฮะ บ่ายนี้จริงๆเขาให้เราเลือกระหว่างจะไปเดินเล่นที่วิหารลักซอร์ใจกลางเมือง กินข้าวที่นู่นตามอัธยาศัย หรือว่าจะกลับมาพักผ่อนที่โรงแรม ในมื้อที่บริษัทให้กินตามอัธยาศัยเนี่ยครับ ก็ Pocket Money ก็ได้อะให้เรากินอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าคือไกด์ก็ถ่ายส่งมาว่าที่นั่นก็ดูทรงแล้วน่าจะมีแต่แมคโดนัลล์ที่น่าจะกินได้ เราก็เลยกลับมาที่โรงแรมแล้วก็กินนี้ ซึ่งอันนี้ก็บริษัทก็แจกเหมือนกันตอนออกมาจากไทย ดังนั้นแปลว่า cash allowance ที่บริษัทแจกเป็น ยู เอส นะครับ ที่บอกว่าคลิปแรกที่เราได้กันคนละ สองร้อยสามสิบ ยู เอส อ่ะ ก็ยังคงเก็บไว้ตรงนั้น ถ้าไม่นับที่โดนหลอกไป หนึ่งร้อย นะฮะ ก็กินมาม่า เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ มาม่าไม่ได้จ่าย บริษัทจ่ายครับ แล้วห้องนี้คืออยู่ติดแม่น้ำไนล์นี่คือสุดมากนะ คือช่วงบ่ายอ่ะเขามีเวลาให้เราไปเดินเล่นใช่ไหม
นะเราอาจจะไม่ทานเช้าก็ได้ครับผม เราอาจจะทานเป็นในลักษณะ brunch ก็ได้ครับผม
แต่เราก็ไม่รู้จะเดินอะไร เพราะว่าแถวๆโรงแรมมันก็แบบ
นะครับ
feel แบบนี้เลยอ่ะ
หกโมงถึงสิบเอ็ดโมง
มันไม่เหมือนแบบไปเที่ยวยุโรปเราก็จะเลือกที่จะไปเดินเล่นอยู่หรอก
เราจะอาจจะทานเป็นลักษณะ brunch ก็ได้
อย่างลักซอร์มันก็จะมีแค่
ใช่ครับถึงสิบเอ็ดโมง สาธุครับผม
เฮ้ย เฮอร์แอร์เมส <laughs> เนี่ยมันก็จะมีแต่ feel แบบเนี้ย
ลงมากินข้าวต้มใช่ไหม
เราก็เลยเลือกที่จะกลับไปนอนที่โรงแรมอยู่นะครับ
นะครับผม ก็ หกโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะ
นี่คือวิหารลักซอร์ครับ
ก็ไม่ไหวเนาะไม่ไหวใช่เพราะว่าเราซื้อในส่วนของชั้นที่ราคาสูงๆแล้วนะครับผม
ที่
และราคาในหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับในส่วนของวิหารลักซอร์
หลายๆคนมาในตอนกลางวัน ก็จะเดินช้อปปิ้งรอบๆตรงนี้
นะครับสำหรับคณะที่สองที่ไปเที่ยวผากษัตริย์แล้วนะครับก็
ก็ใหญ่นะ ใหญ่
กลับมาบางท่านยังมาเข้าที่นี่โดย
ทุกคนครับ <laughs> มื้อสุดท้ายของเราก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วนะฮะ ของที่นี่เขาจะมาเลี้ยงส่ง เรียกว่าเลี้ยงส่งใช่ไหม ของเราที่วิหารอะไรนะอบูลาใช่ไหมนะฮะ สร้างในสมัยพระเจ้ารามเสสที่สามเอ้ย เซติรามเสส รามเสสที่สามนะฮะอลังไหมล่ะ คือทุกมื้อจะ feel gala ไม่ได้นะ ใครที่บอกว่าการเที่ยวกับแอมเวย์โอ้ยอียิปต์มาเองก็มาได้ใช่ครับ มาเองก็มาได้แต่อีเวนต์แบบนี้ไม่มีไม่มีแน่ๆนะฮะการที่เดี๋ยวก็กินข้าวหน้าพีระมิด เดี๋ยวก็กินข้าวในวิหารในเวลาที่เขาปิดชาวบ้านชาวช่องถูกไล่กลับบ้านหมดแล้ว เรามาจัดงานกินข้าวที่นี่คืออะไร อยู่ดีๆก็เปลี่ยนสัญชาติแล้วนะฮะ โอ้นี้เราคุยกับพี่เปียเขาบอกโดยส่วนใหญ่อะทัวร์ที่ไทยอะมันจะมีทัวร์แบบ เก้าหมื่น กว่าบาท เก้าหมื่น กว่าบาทนี่คือทัวร์ลักซอร์ นะฮะแต่ว่าคือโดยส่วนใหญ่เรารู้สึกว่าลักซอร์ไม่ค่อยมีอะไรอะโรงแรมมันแบบไอ้นี่มากๆอะเราอยู่ไคโรสี่วันนั่นคือ นั่นคือโรงแรมดีแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ทำนะฮะ
ใช่
แล้วอย่างอันเนี้ยมันมาเองไม่ได้ไม่มี
ดูสิจะมาเองได้ยังไง
กินข้าวเลยแบบ
ดูสิ
อ่ะ ดู โอ้โห ไง ไงล่ะ อ่ะ Welcome drink น้ำกระเจี๊ยบอีกแล้วครับท่าน โอ้โห ดู กินข้าว ลานกินข้าว
เกินไป
แบบ feel มาจัดลานเบียร์ที่นี่ แล้วไง โอ้โห เกินเรื่องเกินเบอร์ คือตั้งแต่วันที่ ไปกินข้าวที่พีระมิดและอีวันที่พีระมิดน่ะ คือเต็นท์นั้นมันไม่มีนะ เขาจัดแล้วก็รื้อทิ้งนะ เฉพาะแบบกรุ๊ปเราแล้วแบบ โอ้ my god โอ้โหแล้วคือ ด้านในก็เป็นความอลังการนะทุกคน เนี่ย โอ้โหดูดี มือนี่แบบ เราจะ peak เป็นกาล่าทุกมือไม่ได้นะ แป้งนาน อันเนี้ยเดี๋ยวอันนี้ก่อน แต่ว่าทรายก็จะมาเป็นระยะระยะหน่อยนะฮะ นี่คือความเป็นจริง เนย เนเนยทาแป้งนาน จริงที่เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเรานิดเดียวเอง แต่อยู่คนละฝั่งกับแม่น้ำไนล์แล้วมันไม่มีที่ข้าม
เราใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงถ้วน
สะพาน อืม
ในการข้ามแม่น้ำมากินข้าวอีกฝั่งหนึ่ง
อืม เรื่องนานเนี่ย มันมีความเหนียวนุ่มหนึบดีนะอันแรกเขามาเสิร์ฟเป็นซุป อากาศตอนนี้เย็นๆเนาะ ได้ซุปอุ่นๆ คล้ายๆซุปครีมที่มีความเค็มอ่อนๆนิดนึง ไงล่ะ มีมาเล่นเพลงแจ๊สสดด้วย ไอ้นี่ยังไม่ได้อวดเสื้อ เนี่ยตัวที่ต่อราคามา สามร้อยห้าสิบเหลือ สองร้อย มื้อนี้จะเป็นแซลมอนครับ แล้วก็จะมีกุ้งด้วย
คืออะไร
กรอบ
นู้นเดี๋ยวฝากค่ะให้พี่เนต เดี๋ยวรอเขาเสิร์ฟก่อนนะ
ๆเนี่ยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
เอาแบบก้อนหรือตั้ง เอาตั้งแบบตั้ง
แต่ให้อันเดรียบูเชลลี่มาร้องต้องพูดคำนี้
เดี๋ยวชิมแซลมอน อุ้ย ระดับความสุกดี
ดี
หา
ดีเลย
หาคนทำแซลมอนระดับความสุกแบบนี้ยากนะ อืม หอม
Amazing มากไม่เค็ม
เออ Amazing ที่ไม่เค็ม เออ เราเจอเค็มทุกมื้อมาตลอดเลย แล้วระดับความสุกคือแบบแซลมอนที่ตรงตรงกลางดูสีอุ๊ยดีนะมื้อนี้อากาศก็ดีงาม มาดูกุ้งดีกว่า
โค้กซีโร่มีไหม
เราเจอกุ้งกุ้งเปื่อย ทุกที่ ยังไม่เคยเจอกุ้งกรอบที่นี่เลย ที่นี่จะ เฮ้ย
อะไร
กรอบ เฮ้ยเฮ้ยกุ้งกรอบ เนาะโอ้ดีดีมื้อนี้ดี
แม่มา
มันไม่ใช่
ของหวาน
แมวไทย แล้วแล้วแอนน่ะเลี้ยงเลี้ยงเสร็จแล้วแอนก็ไปต่อ
นี่ฮะ
อิงก็เลยมาเลี้ยงต่อชื่อพี่จู เลิกประชุมสี่ทุ่มอ่ะ
ชื่อแมวแมว
ต้องรีบกินนะ ไม่งั้นแบบทรายมา
เกิดจุลายไงชื่อจุลายชื่อจู จุลาย
ฮะ
มันเกิดมาเพราะมัน
ไอติม
เดือนตุลา
รสอะไร
feel
แล้วก็เลิกจากประชุมอ่ะมันต้องมานั่งรอทุกวันอ่ะ
จากกะทิก็ไม่ใช่เหรอวานิลาเหรอ
มานั่งรอหน้าบ้านหน้าบ้าน
รสอะไรอ่ะ
แล้วมันก็เหมือนกันเลยนะน้ำ
คืออย่างนี้ครับ ไฮไลท์ของที่นี่คืออะไรทริปนี้ทริปนี้คืออะไร บ้าง
Top three ในแง่ของของเรื่องเรื่องเรื่อง ที่นักธุรกิจ แอมเวย์ take it for granted เลยคือเพราะว่า
สรุป
ไม่ได้รับข้อมูลอย่างชัดเจนอย่างเช่น
เริ่มไม่มีคนฟังผมแล้ว
สามพันสองร้อยปี
ทุกท่านครับขอห้านาที
ถ้าเอาในเอเชีย พวกเราไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้
ห้านาที One dollar, one
ถ้าจัดอย่างนี้ไม่ ได้
เออ
dollar.
เพราะว่าเพราะว่าเก่าสุดเก่า
จริงจริงอันนี้จริง
ห้านาที
สุดใน
one dollar ฮาบีบี come on, come on
ในเอเชีย ทุกภาพอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยเวลาเขาบอกว่าฮาบีบีแล้วบอกไปให้
กำแพงเมืองจีน
อ่า
เร็วๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
พันกว่าปี ไอ้ที่สามพันสองร้อยปีแต่อียิปต์ไม่มีเยอะไง
จำได้ไหมฮะ อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
แล้วไม่มีพื้นที่แล้วก็จัดให้ว่าเขาก็ต้องการธุรกิจก็
คืออย่างนี้ครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวให้โต๊ะนี้เขาถ่ายรูปกันก่อนเขา
ก็ยอมเอาเงินก่อน
อ่า
ถึงจะให้ความสำคัญกับเราตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถัดจากนี้ไปห้าสิบปีไม่มีสิทธิ์ถ้าเกิดอียิปต์รวยขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีสิทธิ์
โอเค You finish taking photo
โอ้ เงินคลิป นี้นี่คือแบบ
because I I need I need attention from my
ตำนาน
อ่ะเรื่องเนี้ยแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้เมื่อวานก็พิเศษวัน
from my diamond. Alright.
เออ
ก่อนนั้นก็พิเศษแล้วก็ที่พีระมิดด้วยนะ
เวลาเรามาสถานที่อย่างนี้เมื่อสักครู่นี้ถาม
สุดมากอะ
เนี่ยถือว่าอันเนี้ย
เอาไว้ว่ามีประทับใจอะไรบ้างเนาะก็ให้นับนับนับไปเต็มไปหมดเลยสำหรับตัวผม
แต่เพียงแค่ประสบการณ์โดยรวมอะเราต้องแยกให้ออกระหว่าง ระหว่างความรู้สึกสะดวกสบาย
เที่ยวจนแบบจน
อ่า
นี่ไม่ใช่ยุโรป
จนแบบ
อ่า
ทุกมื้อทุกวันเนาะเห็นเห็นสิ่ง
มันต้องแยกกันไง
แต่นี้ก็สบายมากๆเลยนะ
มหัศจรรย์
สบายอยู่แล้วเข้าใจไงแต่เพียงแค่อาจจะไม่ได้ซีวิไล
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่จริง ๆ แล้วบรรยากาศ
อ่า
อ่ะถ้าแยกประเด็นนั้นออกไปแล้วดูให้ชัดเลยอ่ะ
อย่างนี้ธรรมเนียมของเรา ก็คือว่า
สุดยอด
ในระหว่างทริป
สุดมาก confirm
อ๋อ อ๋อ
แล้วแล้วคือ
คนคนเขียน
เขาคือใคร
คนเขียนคนเขียนคนนี้เป็นคนอเมริกันเป็นหมอ หมอจิตวิทยาเด็ก เซกเมตเข้าฝันให้เขียนหนังสือเล่มนี้
โอ้
เรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่เรื่องโตไอ้เหี้ยแล้วทั้งชีวิตพี่พี่ไม่เคยรู้จักเซกเมตเลยพี่เป็นผู้หญิงนะพี่เป็นผู้หญิงเขาถือผู้หญิง
โอ้
เป็นเพศหลัก ยุคยุคยุคหลังๆเนี่ยมันก็มีความเป็นผู้ชายเป็นเพศหลักถูกป่ะแต่ในในวัฒนธรรมเก่าๆที่เข้าใจจริงๆอ่ะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากผู้หญิงค่อยมาเป็นผู้ชาย
โอ
เพราะอียิปต์ก็เป็นประเทศหนึ่งที่ให้ความสำคัญประเทศไทยก็เป็นประเทศนั้นเช่นเดียวกัน
้ อืม
แต่แต่เราพวกเราโชคดีเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้กดขี่ผู้หญิงจริงป่ะ
อืม
ไอ้ญี่ปุ่นไม่ใช่ไง อ่ามันก็จะมี culture บางประเภทที่เขาเรียก patriarch
อ๋อ
นะครับ
ตอนเนี้ยเขากำลังเจรจาเพื่อเปิดสะพานให้เราเพราะว่าจริงๆแล้วอะตรงเนี้ย
เฉพาะกระเป๋านะครับ สะดวกขึ้นเครื่อง ส่วนกระเป๋า
กับโรงแรมของเราอะมันห่างกันแค่ประมาณสิบห้า
ใบที่เราถือของลีออน
นาทีแค่นั้นเอง
นะครับ
แต่มันไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำไนล์แล้วปกติเนี่ยสะพานเนี้ย
ก็จะเป็น นักเรียนที่โตว่าเราห้องไว้ก่อน
ไม่มีเพิ่งเปิดไม่กี่วันก่อนหน้าเนี้ย
เขาของที่จะใช้ก่อน ครับผม
แต่ว่าเปิดตอนเช้าแต่กลางคืนปิดแล้วตอนเนี้ย
ระหว่าง เอาเฉพาะกระเป๋าใบใหญ่ วางไว้ที่ด้านหน้าห้อง
กำลังเจรจาเพื่อให้เปิดสะพานให้เพื่อขากลับเฉพาะกลุ่มเรา
นะครับ เสร็จแล้วสิบเอ็ด ปึ๊บ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เพื่อจะได้ไม่ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงใช้เวลา
และแล้วผม
สิบห้านาที
จากโรงแรมนะครับ ไปที่สถานี แล้วตอนนั้นท่านก็
สวัสดีตอนเช้าครับ ขอจบคลิปอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ วันกลับเนี่ยก็จะค่อนข้างชิลๆตื่นกี่โมงก็ได้วางกระเป๋าหน้าห้องตอน เก้าโมงนะครับ แล้วก็กินมื้อเช้าได้ถึง สิบเอ็ดโมง รถจะมารับตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี flight นะครับ เหมาลำอีกแล้วจากลักซอร์ไปที่ไคโรนะครับ แล้วก็จะบินออกจากไคโรไปที่ดูไบตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ถึงดูไบตอนประมาณเที่ยงคืนนิดๆ ก็จะเป็นเลาส์เวลานั้นน่าจะไม่มีอะไรมากแล้ว ก็จะอยู่ในเลาส์ของดูไบ แล้วก็อาจจะซื้ออินทผลัมบาทิวนะฮะ อันนี้ติดใจตั้งแต่ทริปดูไบมากๆ บาทิวเนี่ยเป็น อินทผลัมอบแห้งนี่ให้เป็นเบอร์หนึ่งในใจเราเลยนะ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่แต่ว่ามันโอเคนะฮะ อินทผลัมเนี่ยชาวมุสลิมเขาจะนิยมกินกันหลังจาก จบจากเรือนเดือนรอมฎอนที่เขาถือศีลอดนะมันจะเป็นการเติมน้ำตาลให้ร่างกายเนี่ย fresh มากขึ้นนะฮะส่วนเราก็กินเอาอร่อยนั่นเองนะทริปนี้ ถือว่าเป็นทริปหนึ่งที่ประทับใจมากๆถ้าถามว่าน้องเมย์อยู่ไหนนนนั่งดูคอนเทนต์รับลมอยู่ตรงนู้นนะฮะเนี่ยมีเวลาที่แบบค่อนข้างชิลๆมากเดินออกไปในตลาดก็เหมือนเราเป็นขนมเค้กอยู่ท่ามกลางฝูงมดที่เขาจะมารุมเราก็ซื้ออินทผลัมตรงตลาดไปนิดนึงแล้วสรุปโดยรวมกับคลิปนี้ถือได้ว่าเป็น luxury มากๆนะครับถ้าเทียบกับคุณภาพชีวิตคือถามว่า คือมันไม่ได้สบายมากๆแต่เรารู้สึกว่า luxury เพราะอะไรเพราะว่าในขณะที่เราขึ้นรถบัส แล้วเรามองออกไปริมข้างทางเราเห็นคุณภาพชีวิตของผู้คนโดยเฉลี่ยที่เนี่ย คือเราเนี่ยมาเหมือนแบบเป็นราชาเป็นสุลต่านของที่นี่เลยอ่ะคือโรงแรมก็พักดีอาหารก็กินดีคือแบบนี่คือตัวท็อปของประเทศอียิปต์แล้ว แล้วก็มื้อแต่ละวันอ่ะกินข้าวหน้าพีระมิดบ้างกินเมื่อคืนก็หน้าวิหารบ้าง คือมันไม่ใช่ที่ที่แบบ ทั่วไปก็จะได้อะครับผมวิดีโอคอลกลับไปหาเพื่อนที่อยู่ที่ไทยเขาถามว่าทริปเนี้ยถ้าจะมาเองแบบจ่ายเงินเองเนี่ยเท่าไหร่ผมคิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ตอบว่า ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ คืออย่างพีระมิดอย่างเงี้ยคือคุณมาเองหนึ่งคนคุณต้องหาคนที่พร้อมที่จะจ่ายหารกับคุณเนี่ยเพื่อจัดอีเวนต์แบบนี้อีกสักประมาณสองร้อยชีวิต มันไม่ได้จริงๆครับมันไม่ได้จริงๆดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าผมเป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วใครที่ทำธุรกิจแอมเวย์อยู่ประสบความสำเร็จแล้วมาใช้ชีวิตแบบนี้ให้ได้ด้วยกันไม่ได้ประสบความสำเร็จเพื่อมีความสุขคุณสามารถมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องมามีชีวิตแบบนี้แต่มันคือ Luxury Lifestyle ในอีกขั้นของหนึ่ง ของชีวิตที่ชีวิตคุณครั้งหนึ่ง จะมาเอาสายตาของเรามาดูอะไรที่โลกใบนี้มันมี คือเราเกิดมาเป็นเราแค่ครั้งเดียวชาติหน้าเราอาจจะเกิดเป็นยุงก็ได้วงจรชีวิตเราอาจจะมีแค่เจ็ดวันก็ได้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งเดียวเป็นเราได้แค่ครั้งเดียว พบเจอทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุดผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนในฐานะของคนที่เริ่มต้นจากไม่มีต้นทุนชีวิต ดังนั้นถ้าใครไม่ได้ทำธุรกิจแอมเวย์อยู่ไม่เป็นไรเลย นะครับดูอันนี้เสพเอาไว้ถ้าอยากทำก็ไม่เป็นไรทักมาแต่ถ้าทำอยู่แล้วตั้งใจทำต่อไปแล้วผมบอกเลยว่า เรามาใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับจบกับซีรีส์ อียิปต์ นะฮะเราตั้งชื่อว่าอียิปต์อีหยังวะนะครับกับทริปนี้เราเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับเราจะไปญี่ปุ่นด้วยตัวเองครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ